สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับอีหล่าน้อยพารวยนะคะ มื้อนี้อีหล่าน้อยพารวยกะสิมาขอโชคลาภนะคะ อยู่ที่จอมปลวกแห่งนี้นะคะ จอมปลวกแห่งนี้มีอายุประมาณ 30 กว่าปีค่ะพี่น้อง บ่เคยมีไผมาขอโชคขอลาภนะคะ มื้อนี้อีหล่าน้อยพารวยกะสิมาขอเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะคะ มื้อนี้อีหล่าน้อยบ่ได้มาลบหลู่นะคะ มาขอโชคขอลาภ เดี๋ยวมาติดตามเลยค่ะ อีหล่าน้อยสิมาจุดธูปบอกกล่าวนะคะ มื้อนี้ ค่ะ มื้อนี้อีหล่าน้อยก็เอาน้ำนะคะ เอาน้ำเปล่า แล้วก็เอาขนมหวาน มาเซ่นไหว้ตรงนี้นะคะ เพื่อขอโชคขอลาภ เป็นขนมชั้นนะคะ เป็นขนมหวานเนาะ เรามาขอโชคขอลาภกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็สิเงียบแน่นะคะ งวดที่แล้วพี่น้องพากันหมานอยู่บ่น้อ งวดนี้กะขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง มาขอเลขอยู่จอมปลวกแห่งนี้ มื้อนี้อีหล่าน้อยกะสิล้วงปิงปองนะคะ อยู่สถานที่แห่งนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นสะเดา ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นจอมปลวกหม่องนี้เนาะ จอมปลวกขึ้นตรงต้นสะเดาเลยนะคะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะคะ อีหล่าน้อยพารวยก็เลยมาขอโชคขอลาภให้พี่น้องเนาะ ลมนะคะ ตอนนี้มีลม ธูปกะสิอันนี้จักหน่อย สิประมาณก่อนเนาะ สาธุ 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 มื้อนี้อีหล่ามาขอโชคขอลาภเด้อ บ่ได้มาลบหลู่สถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้บ่ว่าสิมีผีสางเทวดาอีหยังก็ตาม นี่อีหล่ามาขอโชคลาภนะคะ บ่ได้มาลบหลู่นะคะ สิ่งใดที่เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดไปกะอย่าว่ากันเด้อ มื้อนี้ก็มีน้ำเปล่ามาให้นะคะ แล้วก็มีขนมชั้น ขอโชคลาภนะคะมื้อนี้ มาขอโชคลาภให้กับ FC ทุกคนนะคะ เดี๋ยวอีหลาน้อยสิเอาแป้งนะคะ ขออนุญาตห้วยหมูเด้อค่ะจอมปลวก แป้งห้วยแล้วก็ให้ขอให้ได้โชคได้ลาภนะคะ สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ให้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้อีหลาน้อยพารวยด้วยนะคะ ค่ะอีหลาน้อยก็ได้ทำการจุดธูปขอขมาจอมปลวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาน้ำเอาขนมให้เพิ่นกินเรียบร้อยแล้วค่ะ มาที่นี่ อีหลาน้อยพารวยก็สิขอเสี่ยงโชคลาภให้กับพี่น้องนะคะ เพื่อนบอกว่าการขอโชคลาภเราต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ มันจังสีออกนะคะ สาธุสาธุ สิขอเป็นธูปเลขก่อนนะคะ ทุกคนเฮาสิได้จุดธูปเลขถิ่มไว้เนาะแล้วเฮากะจังสิมาล้วงปิงปองกัน ขอให้เข้าสามโตตรงๆเด้อ โอ่งนี่ก็โอ่งใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ่งใหญ่ๆเลยนะคะอีหลาน้อยก็ได้ธูปเลขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เฮาสิจุดธูปเลขถิ่มไว้เนาะ มันดับอ่ะ มันจะ เข้าสามตัวสองตัวตรงๆเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้มื้อนี้ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่นะคะไม่ได้มารบกวน มาขออนุญาตขอโชคขอลาภนะคะ ตอนนี้อีหลาน้อยก็จุดธูปเลขนะคะทุกคน เดี๋ยวสิจุดธูปเลขปักไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาตปักตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นธูปเลขกันนะคะ ว่าสิออกมาเป็นตัวไหนสาธุสาธุ ค่ะ บัดทีนี้ได้เวลาที่อีหลาน้อยพารวยสิล้วงไห้ละเด้บัดนี้พี่น้อง ค่ะ สิของวดวันที่16 มีนาคม 67 นะคะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิเป็นตัวใดนะคะ ไห้นี่ก็นักนักพี่น้องงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนได้โชคลาภนักนักคือจังองค์จังไห้นี่ละเด้อนี่ สาธุสาธุ ลูกแรกเป็นเลข6ค่ะทุกคน เลข6นะคะ หรือสิกลับหัวก็เป็นเลข9ก็ได้ค่ะ เลข6นะคะ ลูกแรก สาธุให้ได้3ตัว2ตัวตรงๆเด้อ เป็นเลข7ค่ะ หรือสิตีเป็นเลข1ก็ได้นะคะทุกคน 6 7ค่ะ อ้าว เลข3ตัวนะคะ เลข2ค่ะ 6 7 2ค่ะทุกคน อ้าว บัดนี้สิขอเป็นเลขล่างนะคะ งวดวันที่16มีนานี่เด้อให้เข่าเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เลขล่าง2ตัวสิได้ตัวใดนะคะทุกคน เลข4ค่ะ เป็นเลข4นะคะทุกคน ตัวแรก สิเป็น4หยังเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเนาะ43อ้าว 43 34มันออกไปแล้วเด้ทุกคน หรือมันสิออกอีกบ่3443สรุปเลข2ตัวก็ได้43นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นธูปเลขกันนะคะ ว่าสิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาส่องธูปเลขก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มใหม่แล้วค่ะ ตัวแรก โอ้ย เลข7งามขนาดทุกคน เป็นเลข7นะคะ ตัวแรก เลข7กับเลข1ตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นอีก2ตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ ต้นสะเดานี่ก็กำลังออกดอกนะคะ เป็นต้นสะเดาใหญ่ขนาด ลำต้นนี่ก็แบบใหญ่ขนาดทุกคนแบบใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังออกดอกเนาะ นี่นะคะ ต้นใหญ่มากๆเลย ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ มันก็สิเงียบๆเนี่ย บรรยากาศก็สิวังเวงจักหน่อยนะคะ มีแต่เสียงนกนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับมาลุ้นธูปเลขกันนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นธูปเลขกัน สาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตตรงนี้ ให้โชคให้ลาภกับ FC อีหล่าน้อยพารวย ให้คนที่เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก คันเพิ่นซื้อเลขอีหล่าน้อยพารวยก็ขอให้เพิ่นถูกนะคะ อันนี้มาขอเพื่อเป็นแนวทางนะคะทุกคน เข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อ อีหล่าน้อยก็มาขอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ รัฐบาลไทย เล่นก็อย่าเล่นหลายเด้อ เล่นพอเหมาะพอควรนะคะ เอาแค่หอมปากหอมคอเนาะ โตที่สอง คาดการณ์ว่าสิเป็นเลข 4 เด้อทุกคนเด้อ สิให้เบิ่งชัดๆ หัวเริ่มมาแล้ว เป็นเลข 4 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ 74 74 หรือว่า 14 นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปโตสุดท้ายกันนะคะทุกคน ตอนนี้ไหม้เห็นครึ่งนึงแล้วค่ะ 743 หรือจะเป็น 748 ต้องมาลุ้นกันนะคะ แต่อีหล่าน้อยคิดว่าต้องเป็นเลข 3 ค่ะทุกคน เสียวว่ะ เรามาลุ้นธูปเลขกันนะคะ มันจะมีสี่ตัวปะเนี่ย มันไม่ขยายอะ คูณ 2 นี่ก็เป็นธูปเลขที่อีหล่าน้อยพารวยนะคะ ขออยู่ที่จอมปลวกที่มีอายุมากกว่า 30 กว่าปีนะคะทุกคน เลขก็ออกมาแล้วค่ะ พี่น้องพากันเห็นตัวใดเนาะ 743 นะคะทุกคน หรือจะเป็น 143 ก็ได้ 148 ก็ได้นะทุกคน ฮะ เลขธูปกับเลขปิงปองที่อีหล่าน้อยพารวยขอในมื้อนี้ มันคือเป็นโตเดียวกันเนาะ บัดทีนี้ แสดงว่าเพิ่นอาจสิให้ตัวนี้นะคะทุกคน ก็ไปแปลไปตีกันเอาเด้อ อีหล่าน้อยก็ขอให้เป็นแนวทางนะคะ ขอเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนนะคะ สรุปเลขที่ได้ก็คือ 743 นะคะทุกคน เป็นธูปเลขที่ขอในวันนี้นะคะ อันนี้ก็โรยแป้งขอโชคขอลาภจากเพิ่นเรียบร้อยแล้ว จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับเลขที่อีหล่าน้อยพารวยมาขอที่จอมปลวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ มื้อนี้เลขที่ได้สามโตตรงๆก็คือ 672 ส่วนเลขท้ายสองโต งวดวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะ ก็คือ 43 นะคะทุกคน เลขสองตัวนะคะ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าเลขล่าง 43 นะคะ ส่วนธูปเลขที่อีหล่าน้อยพารวยมาจุดขออยู่จอมปลวกแห่งนี้ก็ได้ 743 นะคะทุกคน ฟังให้ดีอีกเทื่อนึงนะคะ 743 ค่ะ มันตรงกันเด้ เลขปิงปองกับธูปเลข แต่ว่า 43 มันออกไปแล้ว มันสิออก 34 หรือเปล่า สิออกบนก็บ่แน่เด้ ออกล่างก็ได้ ของบ่มีฮากเนาะพี่น้อง ออกอะไรก็ได้นะคะ ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อีหล่าน้อยพารวยก็ขออวยพรให้กับ FC ทุกคนนะคะ จงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ซื้อตัวใดก็ขอให้ถืก อีหล่าน้อยมาขอเพื่อเป็นแนวทางให้แล้ว มื้อนี้อีหล่าน้อยมาขอสถานที่ตรงนี้ก็ได้จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่ได้มาลบหลู่นะคะ มาขอโชคลาภให้กับคนที่เพิ่นลำบากยากไร้นะคะ บ่มีอยู่บ่มีกินเนาะ ให้เพิ่นเอาไปซื้อ 10 บาท 20 บาท พอให้เพิ่นได้ซื้อค่าปลาทูนะคะ อีหล่าน้อยก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ หมานๆ รวยๆ เด้อ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ